It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
รันเวย์พร้อมแล้วฮะ
ทุกวันคือรันเวย์นะฮะบอกเลยเฮ้ยมีคนมายืนด้วย
โอ้โหใครมายืน
โดน request ไปไง
<laughs> อ๋อ ขอยืนสักหนึ่ง
แหม ไม่มีคนอยู่ในเครื่องบินเลยตรงนี้
<laughs> แหมทีมงานจัดให้นะหนึ่งคนมายืนโดดเดี่ยวอยู่ด้านท้ายนะ
เออโซโล่โซโล่
อ่านี่ฮะ <laughs> เอาครับมาแล้วฮะลายเครื่องลายเครื่องบินนะ โดดแรกในแบบที่มิลาม่าครับ
มาครับ แมตช์ที่ สิบเจ็ด นะฮะ ทับ ยี่สิบสี่ ภาพจับอยู่ที่ Magic Esport นะ
อืม นี่ฮะ
แชมป์เมื่อเรียกว่าเกมที่แล้ว
อ่าใช่ เรียกว่าร้อนแรงเลยนะ
นะฮะ
เก็บไปสองไก่ต่อเนื่องในเกมที่สามเกมที่สี่เมื่อวานเอ่อเมื่อเมื่อวันที่สี่นะครับ โอ้โหนี่ลายเครื่องบินน้องบุ๊คคุณผู้ชม กลางๆไปขวากลางๆเช่นเดียวกันนะ แบบนี้น่าจะกระโดดลงมาได้ไม่ไม่ยากนักนะ น่าจะลงจุดของตัวเองได้สบายๆครับหลายๆทีมครับ
ค่อนข้างสั้นเลยนะฮะตรงนี้
หมายถึงลาย
ใช่ ลายเครื่องบินเนี่ยแหละนะฮะไปเวอื่นไม่ได้นะตรงนี้
โอเค
จะเป็นการบูลลี่ซะหรือเปล่า ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้
อ่า
นะฮะอยู่กับรายการนะครับการแข่งขัน Pubg นะครับ Leo PUBG Tournament นะฮะประจำเดือนมกราคมนะฮะฝากกดติดตาม
อืม ครับ อ่า
ช่องทางของ twitch dot tv slash fpsthailand ของเราด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ นี่ฮะโอ้โหโดดลงมากันเกือบครบทุกทีมนะฮะลายเครื่องบินไปจบที่บริเวณด้านบนของเมืองอิปาร่านะพี่โก้นะ
ใช่ครับ ก็ลงตามจุดของตัวเองแหละครับ MiTH ก็ตรงกลางเช่นเดิมนะ Power Grid ครับ สี่สิบเจ็ด Gaming ด้านซ้ายตรงนี้จอจับอยู่ที่ Magic Esport ครับ Leon Q เพชรเด็ด ชิกซิ่ง และ Pavin ครับ ก็ลงตามจุดของตัวเองแต่ด้านซ้ายตรงนี้จอจับอยู่
เฮ้ย
เจ้าประจำมาสองทีมนี้ครับ ไอคอนิกกับ Buffalo Eye
มาแล้ว Buffalo Eye บอกไม่ยอมเหมือนกันแยกไปคนละบ้านก่อนครับหยิบปืนขึ้นมาเป็นปืนพกสั้นพกสั้นขยันซอยหรือเปล่าตัวนี้โอ้โหไม่เอาเลยฮะได้ปืนปืนกำนันมาครับลูกซองแต่ว่าดูครับการกระจายตัวกันเล่นของทางฝั่ง Buffalo Eye ครับยื้ออยู่ยังไงดีทอฟฟี่โดนยิงเจ็บหนักมาต้องวิ่งหลบมาก่อน
โอ้โห เอวิ่งฮะ เอวิ่งตรงนี้ทอฟฟี่บอกเพนดีกว่าครับ ปืนยังไม่มีนะ มีแค่ปืนพกเท่านั้นเอง
แล้ววอลดัตขับรถผ่านมาครับภาพจับอยู่ตรงนี้ฮาเซนด้าเดลบาทอนโอ้โหเบรกแทบไม่ทันบ้านด้านหน้ามีคนรับอยู่
เฮ้ย
MiTH ชุดใหญ่เลยชุดใหญ่ของจริงล่วงไปสอง Ezqelusia กับทวัฒน์ไปหนึ่งแล้วมา double knock ของ Ezqelusia แต่ว่าหรือไม่ก็ล็อกคนเดียวจะปิดงานได้เร็วพอหรือเปล่าธนวัฒน์ซังจะโดนซ้ำอยู่แล้วต้อง save ชีวิตเพื่อนไว้และเรียบร้อยทันครับธนวัฒน์รอดตาย
โอ้โห จาบี เกือบไปฮะ เลือดเหลือแค่นัดเดียวน่าจะเรียบร้อยเลยนะเมื่อสักครู่ครับ มีมา trade ได้ทันครับ
โอ้
เกือบไปฮะ MiTH ครับ ตอนนี้ reset กันขึ้นมาได้ครบสี่ฮะ
อ๋อพี่บ๊อบเอาให้พี่บ๊อบเอาให้นะนี่
โอ้โห โอ้พี่บ๊อบเลยนะ
หลายคนอาจสงสัยนะฮะไปเขาเรียกว่าตามสืบสาวเราเรื่องเอาเองนะตอนนี้ผมก็
อ่า อืม
จำเขามาอีกทีหนึ่ง
ครับ ใครเรียกกีนนี่ลงรถนะ ใครเรียกกีนลงรถอย่างเดียว
ใช่
อ่ะ
โอ้ MiTH ครับ จัดสวยๆเลยครับวอลดัตอีสปอร์ตไปหมดแล้วนะฮะจบอันดับสิบห้าไป
อืมโอ้
นะตอนนี้เหลือสิบสี่ทีมนะครับห้าสิบหกคนนะฮะพี่โก
ครับ ครับโอ้แต่ว่าต้องขอชม MiTH ด้วยนะเมื่อสักครู่เขาไม่ได้เปิดเสียงอะไรแล้วก็มีคนเข้ามาชนก็รอรับได้เลยเก็บไปครบเลยครับ
ไบโอไปน็อกธนวัฒน์สั่งได้ Ezqelusia กับล็อกนันไมครับน็อกวาฟคิวคิวกับเนิร์ดไปแล้ว Jacob ไปน็อกทางฝั่งของไบโอได้ส่วนคือมาจากไซเลนและเหลือไซเลนคนเดียวก็ตรงนี้ครับ MiTH กำลังจะเคลียร์ เอ็น ดับเบิลยู จากเกมไปแล้วล็อกแนนไมเดินแรงมาเจ็บหนักเจ็บหนักปั๊มยาไม่ทันปั๊มยาไม่ทันยังไงปาดไม้มันโถไปเก็บทางด้านของตองเคน็อกดาวน์ลงไปแล้วคนสุดท้ายเป็นล็อกแนนไมครับโอ้โห MiTH ยังอยู่ได้แต่ว่าเพิร์มูดไปแล้วนะครับอันดับที่สิบสามครับของเพิร์มูดโอ้โห
อืม โอ้โหนี่ฮะบวกกันต่อเนื่องเลยฮะตั้งแต่วงที่สองเริ่มอัปเดตนะแต่ว่าโชคดีคือ MiTH ยัง reset กันขึ้นมาครบสี่อีกแล้วครับโอ้โหวันนี้เขากินอะไรมาฮะครบสี่ครบสี่ตลอดฮะ
โอ้ แต่น็อกสองเนี่ยสามสี่คนแล้วนะ โอ้
<laughs>
ของ Iconic Esport อันดับสิบสองไปเลยครับ
และตองเคตรงนี้ยิงเคาะต่อเนื่องครับสแปมมาใน smoke ก่อนเจไดเปิดน็อกเบลมอสไปและเฉาก้วยเดินร้ายเข้าใส่ด้านหน้า MiTH ไม่ได้ระวังหลังสเปรย์ไปหนึ่งชุดแต่ว่าพลาดอยู่ว่าตรงนี้และเปิดน็อก Ezqelusia ไป Ezqelusia เนี่ยใส่ตะวันไปเฉาก้วยโดนรถนัสมายเช่นเดียวกัน
โอ้ย และระเบิดคืนไปไฟนี้ยังไงดีไฟนี้เมอรินมอเหลือสอง MiTH เหลือสองครับ แล้วโดนยิงหลังมาจากพาวินไปเก็บล็อกแนนไม้ได้ตอนนี้ MiTH โดนลุมครับเหลือแค่ Jacob คนเดียว Jacob พยายามจะ reset ทางด้านของพี่กรีนขึ้นมา Ezqelusia เมอรินมอยังไงดีซ้ายมือก็มีซ้ำออกจากเกมไหมพาวินไปซ้ำล็อกแนนไม้ได้ไมตีครับโดนเปิดน็อกจากกูอินดี้ไปและแนสซ้ำไมตีจากเกมไป
โอ้โหตรงนี้เดือดจัดๆนะสามสี่ทีมนัวนัวกันอยู่และเข้ากล้องครับเปิดน็อกเจไดไปแต่ว่าถูกซีลกิวจากจูริโอไปเฉาก๊วยเปิดน็อก Ezqelusia แล้ววงอัปเดตไปกลางขวาส่วนด้านซ้ายจอบจับอยู่นะเฉาก๊วยปิดงาน MiTH จบอันดับสิบนะ เดี๋ยวรอดูลายเครื่องบินกันนะ
นี่ฮะ อีกแค่ หกเกมเท่านั้นถ้านับเกมนี้ก็เป็นเจ็ด นะฮะก็จะรู้กันแล้วนะฮะใครจะได้เป็นแชมป์ในรายการ
ครับ
เรือ PUBG ทัวร์นาเมนต์นะฮะประจำเดือนมกราคมนะของปี สองพันยี่สิบสอง
ครับ
นี้
โอ้ลายเครื่องบิน
ลายเครื่องบินเหมือนเดิมเลยแต่แค่แบบ
เออ
เฉียงล่างลงมากว่าเดิมนิดนึง
เออต่ำลงมานิดหนึ่งนะ แบบนี้ครับต้นสายก็เช่นเคยฮะเมอรินมอร์ครับชาร์เปอร์โดดไปด้านบน เดย์เทรด เอฟ ดับเบิลยู ที่มา stand in โดย Concentrate นะครับ แล้วก็ สี่สิบเจ็ด Gaming ครับลงเปกาโดเช่นเคย ด้านล่างก็มีเซเวียกับ Purple Mood ลงมาเช่นเช่นเดิมนะสำหรับลอรีโอเนสครับ
อิมปาล่าจะลุกเป็นไฟอีกหรือเปล่านะฮะ
ไม่รอดนะผมดูแล้ว
Buffalo Eye กับ Iconic นะฮะเมื่อกี้จัดไปแล้ว หนึ่งศูนย์
เออเดี๋ยวรอดูฮะจะอีกหนึ่งศูนย์หรือจะเป็นยังไงจะเท่ากันหรือเปล่า
มีแน่ฮะ
โลโก้ทับกันอย่างนี้ฮะรอเลยครับ
ใครถึงพื้นก่อนได้ปืนก่อนนะฮะ มีโอกาสครับบอกเลยนะ หลายทีมครับตอนนี้โดดลงมากันถึงพื้นกันหมดแล้วนะฮะแต่ว่าทีมไกลๆนะฮะเอวาซาฮานี่มิดอะคาเดมี่ก็ต้องล่อนไปค่อนข้างไกลหน่อย
ครับ นี่ไง
ที่เดิมบ้านเดิม
เฮ้ยนี่เกมที่แล้วเนี่ย
ใช่เลยนะทีมงานนะเปิดเทปอะ
อืมแหมเหมือนเดิมเลยนะ แล้ววงนะน้องบุ๊คครับไปซ้ายต้นต้น้สายเลยครับเป็นชาร์เปอร์กับเมอรินมอร์นะที่อยู่ในวงครับตอนนี้ครับด้านขวาล่างก็มีเดย์เทรดเหมือนกัน
โอ โห โอ้เมลินมอร์ก็หนักใจเหมือนกัน
อืม
แล้วว่ากลางวงที่เขาอยู่เนี่ยไม่มีเมืองฟาร์มนะ <laughs> ขับรถอ้อมไปเอโบโซนะ
อืม
ขอฟาร์มก่อนแล้วค่อยลงมาเข้าวงมาแล้ว
ครับด้าน ใช่ฮะด้านขวาบนของวงนะไหลเข้ามาสบายๆครับ Magic eSport ครับ ตรงนี้ MiTH ครับมาเหมือนกันด้านหน้าแต่ว่าถ้าขึ้นไปตรงๆเนี่ยจะเจอกับชาร์เปอร์ที่เขาอยู่สองคนนะตรงนี้นะซิกแซกกับจอร์ดนะจอร์ดเลยหรือเปล่าครับจอร์ดจ่าบีเอาให้หรือเปล่า เดินขึ้นใส่แต่ว่าโดนยิงกดมาจากด้านหลังเหมือนกันและสเปรย์ไปหนึ่งชุดเขาหลบไปได้ทันตรงนี้ได้บายมา
โอ้ย
Jacob เปิดน็อกไปโดนจอร์ดสวนขึ้นมาเหมือนกันครับ
แล้วจะเดินต่อมายังไงดีแล้วเดินไม้ครับเก็บจอจะเก็บไปเดินมาแล้วมาลงแน่นไม้คมกว่าจังหวะนี้น็อกทางฝั่งของซิกแซกไปได้ครับแล้วซิกแซกก่อนน็อกไปน็อกธนวัฒน์ซังได้แล้ว Jacob ซ้ำซิกแซกจะเก็บไป โอ้แบบนี้ชาร์เปอร์เสียหายครับเพราะว่าลากไปไม่ได้เลยสักคนหนึ่งแล้วอยู่ไกลด้วยครับอีกสองคนตอนเคกติน้อย
ใช่ฮะแล้ว MiTH reset ก็ขึ้นมาครบสี่อีกแล้วครับโอ้โหเกมที่แล้วก็
<laughs>
reset กันครบสี่ สองรอบนะแล้วรอบนี้มาอีกแล้ว
โอ้คือ team fight แก
เขาเรียกว่ามา trade กันได้ทันเวลานะแบบศัตรูเนี่ยอย่างชาร์เปอร์เนี่ยก็เขาเรียกว่าดึงขึ้นมาไม่ไม่ได้เนาะ
อืมใช่ฮะ ใช่ครับเพราะว่าวงมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเหลือเกินนะฮะแล้วฟุกกี้ไปโดนอิงชนตกรถไปแล้ว
สักหน่อยไหมตรงนี้เฮ้ยธนวัฒน์โดดลงรถมาด้านหน้าหนูรินขับรถผ่านและแต่ว่าโดนยิงกดไปจากเบลมอสนะตรงนี้ครับ
อ่ะรถไหลรถไหลรถไหลไปแล้วขวามือยังไงดีแล้วธนวัฒน์ทีนี้ปาปาโมกไปก่อนแล้วเบลมอสอยู่ชั้นสองไม่เห็นครับธนวัฒน์
เมื่อกี้ตามเลยนะตาม
อ่า
<laughs> อ่ะนี่ครับมาชนกันทั้งสองทีมนี้ครับโอ้โหสงครามเวททันนี้แลก option เขาใส่ฮะหนูรินยังไงฮะ
<laughs> นูรินครับเดเทดกับเอ็มเอเตรงนี้ให้มันจบกันตรงนี้นะฮะ ปาไฟไปเช็คก่อนไม่มีแล้วนูรินโดนโถมเข้ามาครับเขาชิดอยู่บ้านครับ
อืม
สี่คน
ครับ
นูรินระเบิดลูกนี้เปิดประตูมาแล้วไหลมาระเบิดยังไม่ถึงแล้วเรียบร้อย Jacob คมกว่าครับเปิดน็อกเบลมอสได้เอาแล้วครับเอ็นเฮดเหมือนจะได้เปรียบมาแล้ว Ezqelusia เอาไปอีกหนึ่งน็อกกระโดดเข้ามาในบ้านฮิปไฟไมค์คิวเซียจัดให้ไปสองน็อกเหลือแค่คนเดียวปู่ชิว
เฮ้ย โอ้โหแล้ว Jacob เลือดเหลือหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งวัฟคิวเปิดน็อกอิมยูมาไปแล้วเบลมอสถูกซ้ำจากธนวัฒน์ไป
อุ้ย
Ezqelusia ซ้ำนี่ไปเหมือนกันครับวัฟคิวก็ได้อิมยูมาไปแซดบอยครับเปิดน็อกเออร์ซ่าพาตาลุยนะ
โอ้ขออภัยเลยครับเหลือแค่แฟดคนเดียวนะฮะปู่ชิวอยู่ในบ้านนะฮะกับน้องๆ
อืม
ปกติปู่ชิวจะเย็นแรกนะ
อ่า
โอ้กลายเป็นแฟดนะฮะเหลือคนสุดท้ายเดเทรดกำลังจะไปตามไปหรือเปล่าแล้วมาอีกแล้วแดงๆใครครับน่ะ
ครับ โอ้โห
พาวินนะของเมจิก
แหมบอกแล้วฮะรวมกันมันกว่าฮะ
มันจริงนะ
รวมปุ๊บมันเลยครับนี่ฮะตัดภาพมาสกีตรงนี้ยอนเนตไปได้ยินเสียงรถชัดเจนครับจะน็อกหรือเปล่าอุ้ย
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแฟดคนเดียวรับอยู่ครับตรงนี้เคาะใส่ทางฝั่งของ ดี เอ Sport ครับ ขับรถเข้าไปสองคันได้แต่ว่าลกนันมาอีกแล้วชื่อฟีดเขาขึ้นมาครับเก็บไบโอจากเกมไปธนวัฒน์ซังครับมาช่วยอีกหนึ่งแรง
อืมนี่นะเจ็ดคิวแล้วครับ มาดีมากๆสำหรับ MiTH วันนี้ครับและตรงนี้โอ้โหอย่างคมปิดไซเลนไปครับ เอฟ ดับเบิลยู Esport จบ สิบสอง ไปครับ
ธนวัฒน์สั่งนะฮะ และเรียนคิวรถระเบิดตรงนี้ไปเหมือนกันเนี่ยอันดับสิบเอ็ด แล้ว Jacob โดนเปิดน็อกมาบ้างครับจากไม้ตี
อันโถตรงนี้ส่องไปเปิดน็อกไมตีเลิฟลี่ครับแล้วลงในสมายก็ headshot ริวบอสไปเช่นเดียวกันตรงนี้ซ้ำมาจากเกมไปเลยครับ MiTH สิบ kill killing spree ครับ
แต่ว่าไผ่ใกล้ไผ่ใกล้มาตรงนี้ฮะโดนเปิด headshot ทางฝั่งของมันโถจากเกมไป นะฮะตอนนี้น็อกดาวน์ลงไปนะครับและจะเดินมาซ้ำอยู่ด้านในบ้านในบ้านเอียงคอเอียงคอยิงอยู่แต่ว่าเพื่อนเนี่ยกำลังจะตายครับ
โอ้โหช่วยด้วยฮะตรงนี้ครับไฟเผาฮะ
สี่ จากสามจากสองเหลือหนึ่งมาแล้วแฟดขาวทั้งคู่มาเฉากวยนะฟุกี้ไปเจมส์ซ่ารักเก็บเจมส์ซ่าก็จะเกมไปแล้วทันโดนมา trade ไปได้ครับ โอ้มาริมอจบอันดับห้าไปเลยแล้วต้องเล่นไม้ครับน็อกมาซูลิกครับในบ้านที่เข้ามาเนียนได้แบบนี้เคลียร์งูออกไปได้หนึ่งคนแล้วครับ MiTH
ครับ ตอนนี้เหลือสี่ทีมครับ
สิบเอ็ดคิว
MiTH สี่นะ Made in Thailand Academy สาม นะครับ Purple Moose สอง และ d d r Sport ครับดึงเพื่อนขึ้นมาตอนนี้อยู่สองคนครับด้านบนครับ
หรือว่า หรือว่าแกจะมาฮะวันนี้
แม่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เออ
ต้องมาหรือเปล่าแบบนี้ครับ
ยังมีรุ่นน้องอยู่
ครับ คือ MiTH เนี่ยได้ไก่ไปในวันแรกของการแข่งขันแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ
มาดีเหมือนกันครับมิดอะคาเดมี่ตรงนี้แล้ว Jacob เลือกตัดสินใจขึ้นมาพยายามจะเคลียร์เพิ่มมูลเกมให้ได้แล้วเช็คขวาก่อนไล่ขวามาระเบิดส่งมาจากน้องเจมโอ้โหเราได้มาเหลือครึ่งหลอดครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นกอซ่าเลดดอทระยะทำการเลยผมบอกเลยแล้วนี่ไงสี่สิบ damage จากคณวัฒน์ตอนนี้เริ่มใช้ option ในการโถมเข้าใส่นะครับ MiTH
ครับนี่ฮะได้มาสิบเอ็ด kill แล้วร้อนแรงมากๆครับสำหรับ MiTH ครับ เดินได้เข้าใส่มั่นใจมากๆครับตรงนี้แบริลเรดดอทกดไปจอนเจ็บเหมือนกันด้านขวาเติมไฟไปหนึ่งลูกตรงนี้นอนก่อนแต่ว่ามีไฟไล่มาครับ
อ้าวแล้วรถนั่นไม้ครับเปิดน็อกน้องเจมไปได้ครับเจมซ่าโดนไปก่อนแล้วเหลือจอนจอนแบบนี้มิดอะคาเดมี่ได้ข่าวได้ข่าวได้ข่าวแต่ว่าโอ้ยสามารถจะเกมไปได้ก่อนรถเล่นไม้แล้วจอนส่วนคือธนวัฒน์ซังมาได้แล้วเดินมาต้องรีบเคลียร์รถเล่นไม้เอาให้ครับเป็น Ezqelusia ยิงผ่ามาจากด้านหลังเก็บจอนครับเพิ่มมุดจบอันดับสามไปแล้วมิดอะคาเดมี่มาแล้วฮะ
และ มาแล้วครับ MiTH Academy ได้ยินเสียงชัดเจนตีอบล้อมาสามคนจะลุมสี่หรือเปล่าครับศึกพี่น้องศึกสายเลือดฮะเดี๋ยวต้องรอดูเลยครับนี่ครับภาพจอขึ้นมาให้ดูนะ
อุ้ยธนวัฒน์ลุกขึ้นมาแล้วครับสี่ต่อสามแบบนี้และระเบิดลาเต้แม่นจัดครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหน็อกธนวัฒน์สั่งลงไปอีกรอบหนึ่งบีบอกเอาให้สุดเพื่อนเอาให้สุดมาให้หมดขวาโถมเหลือเกินตอนนี้ Ezqelusia ดาบหน้าค้ำอยู่แต่ว่าลาเต้ครับดูจังหวะของลาเต้ให้ดีจังหวะของลาเต้ snap จริงอยู่ครับเนินต่ำ Ezqelusia ได้ไหม Ezqelusia ได้ไปหนึ่งครับแล้วลาเต้สวนคืนไปให้ครับ
และนี่ฮะลาเต้เชิงเชิงอยู่ลงนะสมายปา option ไปด้านหน้าและดึงลีโอหนึ่งทีให้ชื่นใจครับเพราะว่าเลือดเนี่ยยังไม่เต็มนะมีแค่เจ็ดสิบเจ็ดฮะ
เอาละฮะรวมกันมันกว่าเลยครับ เอาละครับศึกสายเลือดนะฮะสองพี่น้อง
เอาแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห option เยอะฮะ
Jacob Jacob สองคนกับโลกแนนไมล์เขา reset กันขึ้นมาได้ครับเข้ากล้องลุกขึ้นมาแล้วครับแบบนี้สองต่อสาม Jacob ง้างระเบิดอยู่ลงหลุมลงแหล่ง อุ้ย เรียบร้อยแชมป์ตินโยครับน็อก Jacob ไปเหลือคนเดียวแล้วครับแบบนี้
นี่ฮะลาเต้ครับตัดภาพมาตรงนี้เดินเข้าใส่เอ้ย drop shot หนึ่งที่แต่ว่า headshot ไปแต่ว่าปิดงานด้านหลังอะเข้ากล้องเดินมา trade ไปได้ทันครับ MiTH Academy ครับได้ไก่ไปในเกมที่สองในวันนี้ครับ
นี่ไงผมบอกแล้วประมาทไม่ได้นะฮะ
นี่
ขอโชว์กล้องไปทีฮะน้องเข้ากล้องนะฮะ
อ้าว ครับ
ซ้ายบนนะฮะ น้องอเล็กนะฮะทางขวานะขวาบน
ครับ
ลาเต้นะขวาล่างนะ น้องแชมป์นะซ้ายล่าง
<laughs> แหมครบเลย
อย่าเป็นแบบว่า ยานอวกาศอะไรเงี้ย
<laughs> แหมโอ้หลังบ้านน่าจะเกาหัวอยู่ตอนนี้
<laughs> อันนั้นก็เวอร์เกิน <laughs> มาครับ
ครับ
นะฮะเกมก่อนสุดท้ายนะครับในวันนี้นะฮะ
ครับ อ่ะกลับมาครับผมใช่ฮะอ่ะเดี๋ยวดูลายเครื่องบินกันครับนี่ฮะ
ในแผนที่เอรันเกล
ลายเครื่องบินด้านซ้ายล่างขึ้นไปขวาบนบนหน่อยนะถ้าดูจาก minimap นะครับนี่ฮะ
โอ้กลางเลยนะครับแผนที่ เริ่มจากด้านล่างนะครับเกาะ Military Base นะครับขึ้นไปสุดที่เฉียงขวาออกไปทางเมืองของเซอร์วานี่นะ
อืมโอ้โหลายแบบนี้ นานๆจะเห็นเหมือนกันนะสำหรับทัวร์นาเมนต์ของเราครับส่วนใหญ่มันจะขวางนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นค่อนข้างแนวแนวตั้งเลยนะซึ่งแบบนี้ครับมีสองทีมที่โดดลงมาเกาะด้านล่างนะ Military Base ครับ Iconic กับ d d Sport ครับด้านซ้ายก็เป็น Day Trade และบริเวณสะพานด้านซ้ายก็เป็น MiTH Academy เช่นเคยครับ
บริเวณแฟริเพียนะฮะ ไอซ์หมอกหรือว่าคอลี่นะฮะก็เป็นบ้านประจำนะฮะของทางเดเทดอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เมจิกครับลงไปบริเวณทางด้านของเมืองน้ำนะฮะแล้วมีกระจายตัวลงมาแถวบ้านกะเพราด้วยนะครับ ชาร์เปอร์นี่แน่นอนครับ ตะครูรวมไปถึงทางด้านตึกจิ๊กซอว์
ใช่ฮะ
ยัตนายาครับอ้าวแล้วมีคนมาแย่งรถกันตรงนี้ส้มๆโดดลงมาก่อนแล้วมาสองแต่ว่าหม่งไปหนึ่งแล้วกระโดดหลบทันสเต็ปเขาได้สเต็ปเขาได้เฮ้ยยังไงดีริวโบสริวโบสน่าจะฉุนเหมือนกันแล้วเขาหยิบปืนมาหม่งไปหนึ่งครับวาร์ป
ปุ๊บ มาบ
คิว คิว ตรงนี้สเต็ปไม่ได้ครับโดน ทับไปแล้วกำลังจะโดนซ้ำจากเกมอะ
ยังติดใจฮะขออีกสักหนึ่งคิวได้ไหมตรงนี้
นะเอาจะหล่นเอานี่ไงโอ้โหกูอินดี้ครับโดนเท็กซิตเปิดน็อกมาแต่ว่าโรสแนนไมล์สติลคิวไปแล้วด้านบนพยายามกดใส่อยู่ครับด้านบนเป็น ดี เอ Sport ฮะโอ้โหอยู่ยังไงให้ไหวครับซาเวียสปอร์ต
โอ้โหเซเวียมายึดตรงนี้แต่ว่า อยู่กลางดงเลยครับ MiTH กับด้านหลัง ดี เอ Sport ยิงกดลงมาได้ครับ
เอาเลยครับวงอัปเดตต่อนะครับโอ้โหหนีทางฝั่งของ MiTH แล้วก็ซาเวียสปอร์ตที่ขับรถเข้ามา
ครับ
กำหมัดเมื่อกี้นะฮะออกไปแล้วน่าจะขยับลงไปด้านล่างอีก ในเฟสที่ห้านะท่านผู้ชมแล้วธนวัฒน์สั่งอีกแล้วครับโดนเปิดน็อกไปก่อนจากทอฟฟี่
ครับ <laughs> แหมจ่ารับจบมาตรงนี้ครับ ศัตรูมาขอให้บอกให้จ่ารับให้ก่อนครับตรงนี้ครับโดนซ้ำไปจากท็อฟฟี่นะเอเวอเจลีนเปิดน็อก Ezqelusia และโดนสวนขึ้นมาจากโรกนัสมายเช่นเดียวกันครับ
แล้ว MiTH ตอนนี้เหมือนโดนลุมยิงสองทางครับเหลือ Jacob กับทางด้านของล็อกนันไมล์และลาฟลินครับโดนเปิดน็อกจากเจสปาร์เกอร์ไปจอนโดนน็อกจากไมตีครับ แล้วเคาะพยายามจะเคาะให้รถระเบิดอยู่นะครับ ซาเวียเหลือคนเดียวครับแนทด้านล่างแล้วลาฟลินรถระเบิดตายไปแต้มคิวกับไมตีไปแล้ววิ่งโล่งมาหลังเท็กซิสยิงฟรีมาเจไดน็อกอิงไป Jacob โดนแนทเปิดน็อกเหมือนกันครับแล้วเจสันอารักซ้ำ Jacob ออกจากเกมไป
นี่ครับ MiTH เล่นยากจริงๆครับบริเวณนี้มีแค่กล่อง Air Drop และรถหนึ่งคันนะไม่ไหวฮะด้านหลังโดนยิงกดมาจากท็อฟฟี่นะปิดงานมาได้ตรงนี้ครับเออร์ซ่าพัทลุยไม่ใช่เวลาคุยคือเวลายิงฮะเปิดน็อกไปเจไดและได้รนได้เจเอ่อ
โอ้ย
เจ ไอ พี ไปเหมือนกันครับตรงนี้ครับ
เอาละครับ trade กันไปนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นได้เปรียบกว่านะครับทัฟฟี่ headshot แนทออกจากเกมไปซาเวสปอร์ตจบอันดับแปดแล้วกันนะฮะให้
ครับ
เข้าฟอร์มนะฮะที่จะเร่งนะฮะอันดับของตัวเองขึ้นมานะครับส่วน
อืม ครับ
MiTH ครับ โอ้มาแล้วการ call แผนของ Ezqelusia นะฮะ
นี่ขยับแว่นสักหนึ่งทีเช็คความใส ตอนนี้ขึ้นมาอันดับสองแล้วนะพวกเขาไม่ได้ปิดไก่แต่ว่าได้ kill มาเยอะมากแล้วก็ติด top แปดได้แต้ม placement มาตอนนี้ขึ้นมาอันดับสอง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแต้มแล้วครับ ห่างที่หนึ่งนิดเดียวนะ ใช่ไหมห่างนิดเดียวเท่านั้นเอง
นะฮะ
นะครับ
สำหรับ MiTH นะครับ
ครับ
ก็เหลืออีกไม่กี่เกมนะท่านผู้ชมนะฮะถ้าไม่นับเกมนี้ก็เหลืออีกสี่เกมในวันพรุ่งนี้
อืม ใช่ครับ
นะฮะ
รวมๆแล้วก็ห้าโดดแหละเนาะพรุ่งนี้สี่วันนี้อีกหนึ่งนะครับ
ใช่ ก็จะรู้แล้วนะครับ ว่าใคร จะได้แชมป์นะฮะในการเปิดหัวของปีนี้ไป
อืม ครับ <laughs>
ของจริงนะฮะจัดให้ตามคำขอนะฮะเต็มลำเลย
โอ้โห ขอ ขอขอเพิ่มอีกหนึ่งมาเป็นสิบนะ
เต็มลำกันเลยทีเดียว
โอ้โหนี่หมวกสีลุ้งมาเลย โอ้โห
<laughs>
แหมทีมงานบอกจัดให้ อ่ะมาเลยครับ อีรังเกลในรอบสุดท้ายในวันนี้นะลายเครื่องบินครับ ขวาบนเฉียงลงซ้ายล่างตัดบริเวณด้านบนของสตอเบอร์ครับ
ถูกต้องนะฮะ โดดลงมาแล้วนะฮะ
ไหนก็ติดใจภาพเมื่อกี้อยู่
ทำไมฮะ
เต็มลำเลย
<laughs>
โอ้โห
อ่าจะได้สมจริงไง
เออ
เออนะฮะตรงนี้
ไม่ ผมไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นึกว่าแบบพรุ่งนี้อะไรเงี้ยโอ้โห
<laughs> ดูครับ
แหม
หลายๆทีมโดดออกมาแล้วต้นสายปลายทางนะครับ เป็นฝั่งของ ดี เอ Sport นะฮะ
อืม
รวมไปถึง Purple Mood ด้วยนะครับที่คามิสกี้แล้วก็ Stelber
ครับ
อ้าวแล้วตรงนี้ลงมาไม่เจอรถเป็นใครไม่เจอรถมงโอ้โห
มัด
ดี เอ Sport ไม่เจอครับส่วน Purple Mood ไปแล้วครับมาซูริก
โอ้โหนี่ฮะ
ที่ลงมาตัดรถครับที่บริเวณ
ครับ
Stelber นะ
เออโอ้โหแบบนี้ครับดีดีเยอร์ ไม่มีรถเพิ่มอีกหนึ่งคันนะแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะเข้ายังไงครับเพราะว่าตอนนี้เขาแยกกันอยู่สองสองเหมือนกันนะด้านขวาครับ แล้วก็ตรงซอเบอร์สองคนนะ
ใช่ใช่ เอาละฮะ โอ้โห นูรินเนี่ย
ครับ
ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ ลายเครื่องบินช่างไกลเหลือเกิน
แหมไกลจริงๆฮะจุดที่เขาลงกับลายเครื่องบินนะ แวบ
เมืองตรงนี้แล้ววงครับ ออกจากกลางๆนะแต่ว่าเอียงไปทางขวานิดนึง
ใช่ครับ อ่ะนี่กลางวงยังคงเป็นนี่ฮะ ชาร์เปอร์วาลดัส แล้วก็ เอ็ม เอส ชลบุรีนะครับที่ลงบริเวณยาสนายาครับ
มี MiTH ด้วยนะครับอีกหนึ่งทีม ก็ต้อง อยู่ในช่วงของเฟสฟาร์มกันไปก่อนนะ
ครับ
ดูรินจอซ้ายแม่กระเป๋าเป็นลูกท้อมาเลย
โอ้โหแม่แหลมเปี้ยวมาเลยนะน่ารักน่ารัก
น่ารักเหลือเกิน อะไรแหลมมาตรงนี้
<laughs> ลูกท้อลูกท้อเฮ้ย
อ๋อเรียบร้อยแหลมจริงตรงนี้
<laughs>
ชนไปแล้วครับปู่ชิว
โอ้โหผ่านมาสองนาทีเพิ่งลงถึงพื้นนะตรงนี้ครับเอเวอเจลีนเรียบร้อยเลย
โอ้แล้วปู่ชิวไม่มีปืนด้วย
เออ
น่าจะเห็นจากระยะไกลเมื่อกี้
เออน่าจะเล็งมาเลยแหละขับมาเล็งไปด้วยลงตรงไหนเหยียบตรงนั้น
ล็อกเป้ามาเลยสลบไปหนึ่งมาเวลิกนะฮะ
เออ
เดี๋ยวคนเดียวแล้วแล้ว MiTH หม่งเข้ามาพยายามหาพื้นที่เล่นครับแล้วเจอกับมิดเอเลยครับตรงนี้
และพุ่งเข้าใส่แล้วตรงนี้ธนวัฒน์เหินลงมากลางโดนแบบนี้ยกล้อหนึ่งทีได้ไปเข้าใส่เปิดน็อกไปสองคนแต่ว่าโดนสวนขึ้นมาจากแชมป์ตินโยเหมือนกันลงกับสมายไปแล้วตรงนี้แชงไหลตายให้ได้มาสุริกไป
เฮ้ย
Jacob เปิดน็อกเข้ากล้องเหมือนกันครับตรงนี้เห็นตำแหน่งแชมป์ตินโยปาไฟไปกดสเปรย์ไป headshot ปิดงานไปเลยครับจาก Ezqelusia
อ่ะแล้วโอ้โหฟูเซนมาแจมอีกหนึ่งทีมครับริวโบสตัวนี้ไปน็อก Ezqelusia ได้แล้วพยายามหาอยู่หาอยู่ฟูเซนมาในจังหวะที่ใช่ครับแบบนี้มาเกลอสไปสติลคิว Ezqelusia ไปแล้วหลบอยู่ในหลุมมายังไงธนวัฒน์ซังธนวัฒน์ซังเอายิงติดยิงติดเรียบร้อยเป็นริวโบสเก็บธนวัฒน์ซังเอ็มเอสตามไปเลยครับที่อันดับสิบสอง
โอ้โหน้องจบสิบสามพี่จบสิบสองมาปิดงานโดยฟูลเซนอันดับหนึ่งตอนนี้ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ โอ้โห
<laughs> โอ้แล้วเป็นฟูลเซนด้วยนะที่เรียกว่าขับเคี่ยวอันดับต้นๆของตารางกันอยู่
อืม
นะฮะแล้วมีโอกาสไปต่อได้ด้วยครับสำหรับฟูลเซนนะฮะ
ครับ ครับ
และเรียบร้อยครับเช็คซิ่งตอนนี้เมจิกอีสปอร์ตไม่ไหวครับจบอันดับสิบเอ็ดไป